หมุนอีกหนึ่งครั้งครับผมห้าโอ้ไม่ได้ได้อันเดียวได้ตั๋วโอ้ไม่ได้เลย
ครึ่ง เอ่อสิบเอ็ดโมงสิบนาทีค่ะ ทุกคนจะต้อง
Hello there.
สวัสดีครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับลูกซองควงอันใหม่นะครับ One Punch Man นี่กิจกรรมมานี้เลยโอ้โหกิจกรรมก็จะมีตามนี้นะครับผมหนึ่งครั้งกดยี่สิบห้าเพชรห้าครั้งกดหนึ่งร้อยเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรางวัลกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนี่รางวัลมีท่าบูย่านะครับมีโทเค็นหมัดนะครับมีกระทะแตงโมเออมีไอ้วอลาวาด้วยนี่นะครับของที่แบบเท่ๆดีๆก็น่าจะมีแค่นี้ครับผมหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้ครับคือให้เราเก็บโทเค็นเป็นขั้นๆไปนะครับห้าโทเค็นเราก็จะได้สองควงสี่โทเค็นเราได้ท่าเต้นนะครับท่าบัลเล่นะครับแล้วก็สามคือได้เอ่อมะนาวนะครับผมสองก็คือได้บัตรเปลี่ยนชื่อเอ้ยถือว่าคุ้มนะอันเดียวได้ตั๋วตั๋วแบบใหม่ครับตั๋ววันแมนสองอันเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับผมครั้งละห้ากันเลยเลยปึ๊บไม่ต้องถามอีกเฮ้ยได้มาหนึ่งโทเค็นเฮ้ยได้มาหนึ่งโทเค็นแล้วหมุนอีกครั้งมาเลยครับได้ท่าบูย่าว้าวหมุนอีกหนึ่งครั้งครับผมห้าโอ้ไม่ได้ได้อันเดียวได้ตั๋วโอ้ไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ได้นะครับเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับนี่ตรงรูปกระเป๋านี่นี่เหมือนกิจกรรมกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้ตั๋วนะครับแค่นี้นะครับไปห้องแต่งตัวเอ่อส่วนอันอื่นทั้งหมดนะครับเราก็จะสุ่มเอาไปย่อยนะครับยี่สิบเอ็ดชิ้นเป็นหมุนพิเศษเจ็ดครั้งโอ้โหได้ตั๋วอีกอะเฮ้ยไม่ได้โทเค็นเลยทำจริงเราสามารถย่อยอีกได้ไหมเออย่อยอีกย่อยอีกย่อยอีกสองครั้งโอ้นี่ก็ไม่ได้ผมจะเอาตั๋วกลับนะครับเปิดโอเคเราหมุนต่ออีกห้าร้อยเพชรเลยดีกว่าเปิดไม่ได้ได้อีกหนึ่งโอ้ไม่ได้ได้อีกหนึ่งไม่ได้แม่งไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเราเออเอาอะไรกลับบ้างดีผมรู้สึกว่าผมอยากได้กล่องนี้จังเลยนะครับ <laughs> อยากได้กล่องนี้โอเคเดี๋ยวเราก็เอากล่องนี้กลับตอนนั้นเราจะย่อยหมดเลยครับผมปึ๊บย่อยแปดครั้งโอ้ไม่ได้ว่ะแม่งบ้าบอได้ไหมโอ้โหไม่ได้เราต้องทิ้งไปเลยครับปึ๊บไม่ได้แม่งไม่ได้ว่ะโอ้โหสามครั้งอะโอ้โหยังไม่ได้นี่ตอนนี้เราได้สามโทเค็นแล้วครับเราหมดไป หนึ่งพัน เพชรนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกรอบนะครับผมรอแป๊บหนึ่งมามาแล้ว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 เรากดอีกห้าครั้งครับผมไม่ได้อีกครั้งไม่ได้อีกครั้ง ก็ยังไม่ได้ อีกครั้งเอา เฮ้ยเกินไปเฮียเกิน เกินไปแม่ง เกินเฮีย เฮ้ยได้อีกอันหนึ่งแล้ว อีกห้าครั้ง สวยครบแล้วครับผมโอ้โห แม่งเกลือจัดเลยเฮีย เราได้แล้วครับผมนี่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมเสียไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรเดี๋ยวเรากดรับของดีกว่า นี่ตัวโทเค็นสองอันบัตรเปลี่ยนชื่อมะนาวส้มนะครับผม ท่าบัลเล่เดอะสวอนผมยังไม่มีเลยแล้วก็ ไอ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ดโอ้โหไอของพวกนี้เราทำอะไรดีเนี่ย เฮ้ยผมเอาสองอันนี้เข้าแล้วกันนะ แล้วนอกนั้นผมก็จะ ย่อยไปสี่ครั้งเอ้ยเฮ้ยได้ตั๋วคุ้ม คุ้มไอ้เหี้ย นี่เดี๋ยวเรานี้กลับเข้าตัวนะครับเอาของม่วงกลับเข้าตัว นอกนั้นเราก็ ส่งไปนอกยานหมดเลย เปิบโอเคโอเคโอเค โอเคนะฮะโอเค มาไหนๆเราก็มีตั๋วนะครับเดี๋ยวเราไปที่ Lucky Royale กันดีกว่านี่เรามีนี่ห้าใบใช่ไหมก็สุ่มไปเลยครับผม ใช้ตั๋วพิเศษในการหมุนนะ ตั๋วหนึ่งโทเค็น อือหือหนึ่งวัน สิบโทเค็น สองโทเค็นเอ้ยเหลืออีกหนึ่งตั๋ว อ่า มีแค่นี้ครับผม เรามีแค่นี้เพชรเรามีแค่นี้นะครับเพชรไม่ถึงหกร้อยก็ช่างมาแล้วกันนะครับผมรู้สึกไม่ค่อยถูกโฉลกอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ มาเราไปดูในส่วนของปืนกันบ้างครับ ไม่คือเขาเท่ ก็คือเราสามารถแซงแสดงหน้าล็อบบี้ได้นะครับ ค่า status ก็ตามนี้เลยครับ damage หนึ่งความเร็วสองความเร็ว reload นะครับแม่นยำลบนะครับซึ่งผมคิดว่า มันไม่เท่าไหร่อยู่แล้วครับในการแม่นยำเพราะว่าปืนปกติมันนั่นแหละนะลูกซองอ่ะเออเราแสดงหน้าล็อบบี้ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่า นี่ไงนี่ไงเออก็เท่บ้าบอบ้าบอ เอ้ย เดี๋ยวเราลองไปเล่นในเอ่อ สี่ วี สี่ กันดีกว่าครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นห้องซ้อมมาเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่า
Hello there.
มาเราอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ แล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ยิงกันก่อนนะเก็บตังค์เดี๋ยวซื้อเก็บตังค์ซื้อซองควงนะพันเก้า ไม่รู้ว่าตาเดียวตาคุณพกจบไปที่สองแล้วจะได้หรือเปล่านะครับผม เออ เออเออเออ เฮ้ย เออเข้าหัวหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย เออเข้าหัวหน่อยดิเข้าหัวหน่อยดิ เฮ้ยโอ้โหล้ม เฮ้ยชุบหน่อยเพื่อน มาชุบหน่อย เฮ้ยเพื่อนไม่ชุบ แม่งเอ้าเออชุบชุบชุบเออต้องอย่างนั้นสิเพื่อนโอ้โหคานมาขนาดนี้เนี่ย ตัดไม่แม่ง เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อน นี่ไง นี่ไงโอ้โหเต็มหัวครับ เท่ๆเฮ้ยสองพันสองพอดีวะเฮ้ยเราสามารถซื้อได้นะครับผมนี่ นี่โอ้โหเดี๋ยวซื้อหมวกก่อนซื้อหมวกก่อน นี่เลยเออนี่เลยนี่เลย โคตรเฟี้ยวครับมีไฟด้วยครับควักมานี่โอ้โหใส่กับหมัดนี่แบบ มองแทบไม่ออกครับผมมองแทบไม่ออกดูดิ ดูดิดูดิ ดูดิด้านด้านข้างเขียนว่า One Punch Man นะครับผม One Punch เออเดี๋ยวเราลองยิงแล้ว reload กันดีกว่า แก๊ป ยิงต่อได้เลยนี่ผมกดเมาส์ค้างแล้วนะ หือนี่ผมกดค้างนะ อย่างไวอะแม่เจ้า เข้าใกล้เข้าใกล้ เต็มหัวเต็มหัวเอ้ยไม่ตาย เฮ้ยเปิดโปรเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เปิดโปรเหรอเป็นไงเอาเหอะเขาเท่ครับไม่ได้ครับสองวันพันแมนนะครับ นี่นี่เอง อะไร อะไรอะไร โหเต็มหัว แดงเถือกเออมันเท่จริงว่ะผมรู้สึกชอบถูกใจอย่างไรนี่ครับวันพันแมน ด้านซ้ายเป็นวันพันแมนนะครับผมอีกด้านหนึ่งจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่เราได้เท่เลยไม่ให้เราได้เท่เลยเต็มหัวอ๋ออ๋ออ๋อพันยาแต่ล้ม เหลือตัวเดียวนี่นะ นี่ไงเราโอ้โหเท่บูย่าไปดิ นี่ มาเออ สองสองอันแบบย่างเฟี้ยวอะครับ โอ้ผมเป็นหมัดเหมือนกันเลยแต่แบบเฮีย เปลี่ยนสี <laughs> ย้อมสีขาย <laughs> หมัดตรงปลายปืนกับหมัดตรงนั้นแม่งเหมือนกันเลยครับ หมัดตรงมือเราอะ ไม่ไหวเลยวะ เอ้ย หัวแตก reload อย่างไว หัวแตก หัว หัว หัวแตก โอ้โหจริงอื้อหือบูชาบดิ นี่ไง โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราสรุปกันเลยดีกว่าว่าผมว่าลูกซองอันนี้นะฮะจริงๆถ้าเราไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ แล้วโหมดอะไรเงี้ยผมว่า ซื้อแค่อันเดียวก็พอนะครับเพราะว่าแม่ง reload ไวมากเลยไม่จำเป็นต้อง reload สองอันแหละจริงๆใช่ไหมเอ้ยไม่เราไม่จำเป็นต้องถือสองอันหรอกแค่กด reload แม่งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับเราเสียไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะฮะใครที่เสียน้อยกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาดูหน่อยดีว่า เสียกันไปคนละเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัวผม หนึ่งพันห้าร้อย เยอะอยู่นะไอ้เหี้ยหกร้อยอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะประมาณนั้นเองครับผมก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้จะโดนกันนะครับผมโอ้โห เราได้ท่านี้มาด้วยใช่ไหม ไม่โอ้โหเขาได้กันนานแล้วเพิ่งได้ <laughs> แค่ผมสำหรับวันนี้เจอกันเออมันมีกิจกรรมใหม่มาด้วยนี่ครับเดี๋ยวนี่ ไปรับกันเองนะนี่กิจกรรมใหม่กิจกรรมใหม่นะไหนๆก็มาละไหนๆก็เปิดมาแล้วนะครับผมมีมีกิจกรรมมาด้านขวาตรงนี้นะครับปึ๊บให้เราเล่นตามภารกิจตามนี้นะครับรับโทเค็นแล้วก็กดที่ One Punch นะครับผม เราก็จะต่อย แล้วกล่องก็จะ drop นี่เฮ้ยได้กระเป๋าเลยเหรอ <laughs> ได้กระเป๋าเลยวะ ได้กระเป๋าจีนอตเลย แม่งโอเคเดี๋ยวลองกดอีกอันดิมีสี่ใบพอดีครับผม ปั๊บ โอเค นั่นเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกิจกรรมนี้กันอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับวันนี้ก็
I'm the leader of the pack.
บ๊ายบายครับผม